พ่อน้องมาดา เป่าลูกใหญ่ๆเด้อ เป่าอีกเป่าอีก พอแล้วพอแล้วพอแล้วมันสิแตก มันสิแตก พอแล้วมาดามันสิแตก มันสิแตก มันสิแตกเอาแตกแตก
พ่อมาแทน
เดี๋ยวเดี๋ยว พ่อถือกล้องอยู่ ปลาคือเป่าลูกใหญ่แต่ว่าน้องมาดาไหม
มาแต่นึ
เผ็ดแฮงบ่
เป็น
บ่กิน
อาเดี๋ยวกิน
ขี้เดียด
กินกินกินให้เยอะๆ
บ่กินบ่กิน เอาน้ำเย็นให้พ่อกิน
น้ำเย็นนะเด็ดเดไว้น้ำเย็นแต่ได้
จะเอาน้ำเย็นให้พ่อกินใช่ไหม
น้ำแดงน้ำแดงน้ำแดงให้เจ๊
เอาน้ำเย็นให้พ่อกิน น้ำเย็นบ่ เอาอย่าทุบอย่าทุบ
มีน้ำแดง
อย่าทุบมันสิแตก
มีน้ำแดง
น้ำแข็งอิหยัง โอ้ย โอ้ยขี้เดียดโอ้ยโอ้ยโอ้ย ขี้มูกด้วยนะไปหาฝามาเช็ดแม่โอ้ย บ่กินแล้วบ่กินแล้วโอ้ยบ่กิน ขี้เดียดขี้เดียดโอ้ยขี้มูกวะนี่แม่ไปหาผ้ามาเช็ดเลย สิเฮ็ดอีหยัง
สิแตก
มันสิแตกเด้อน่ะ เอา มันสิแตกกดไลค์ให้น้องมาดาในเร็ว
ปลาตัวใหญ่ให้น้องมาดาด้วย
<laughs> เย็น
เยี่ยม
เย็นสบายไหม
เบา